สวัสดีครับอยู่กับต่อแต้มดัมซิ่ง <laughs> โอ้ จัดเต็มทุกระบบครับรถน้องนนท์ วันนี้เราก็อยู่ร้านกูมอเตอร์บ้านกรวดนะครับเนี่ย เฮ้ย เนี่ยร้านกูมอเตอร์บ้านกรวด ศูนย์รวมมาหลายแต่งครับ นี่ก็มาซื้อลูกสูบ
เราดูแพ้ก่อน
เนาะ
เราไว้ใช้งานได้หนูได้ว่า
นี่เป็นลูก CB ครับ
เล่นอะไร
ลูกแท้ 8,000
ว่า
<laughs> มากับจันชูวันนี้จันชูก็มานะ นั่งอยู่หน้ารถคนเดียวเนาะ เพิ่งไปโหลดมา โหลดหลังมาร้านหน้าเคยผมแบบสวยเลยหล่อเลย หล่อกว่าเดิมเยอะ อันนี้คาบูอะไรวะแดดนะ คาบูแดด ดุม อะไรเยอะมากครับนี่ น่าจะมีทุกอย่างครับตอนนี้มา สั่งของไปประกอบรถนนท์ก็หลายรายการอยู่ครับเกือบ10รายการของที่มันขาดไปครับเพราะว่า ไม่มีอะไรเลยครับทั้งโซ่ราวลิ้นทั้งอะไรไม่มีเลย ต้องสั่งมาใหม่หมดถ้ามีครบประกอบเสร็จตั้งแต่แรกแล้ว เป็นชุดใหญ่ไหนดูดิมันได้โอริงไหม
นี่อะไร
อันนี้ไม่ได้เอา
วาวไม่ได้เอาครับ สลักกระเดื่องครับ
สลัดกระเดือง
มา
สปริงวาล์วบวกกิ๊บล็อกนี่คือตรงไหนอะ เล็บม้า
พวกใช่ครับพวกสปริงพวกเล็บมาพวกอะไร
เอาเล็บม้าสองคู่ครับ เล็บม้ามีโอ
อันนี้มันใส่กับพวกฟีโน่ได้เนาะ
ได้
มา
มีโอฟิโน
เอาสปริงเลยไง เอาชุดมาเลยชุดล็อกชุดอะไรมาเลยพวกสปริงพวกอะไรด้วยเลยพวกวาล์ว
สปริงวาล์ว
สปริงวาล์ว
ฟีโน่แท้ของนอกแต่ว่าข้างในจะเป็นโซ่
ครับเล็บ เอาสี่ครับ
มันพันโซ่ล่างหรือบน ฮะ
อะไรครับ จ้าไอ้นี่หน่อย
ล่างอันนี้ล่าง
120 บาทครับ
ไม่อยู่ ไม่จะขาดอะไรบ้างวะ ต้องลองไปอันนี้ดูก่อนเนาะ ตอนนี้ก็เอาแข้ง ไปปาดอยู่ครับมันชนกับตับเป็ดชนกับก้านขูดกับก้านนิดหนึ่งเอาไปปาดเอา ร้อนจัดเลย
จบแล้วเนาะแบบนี้แหละเนาะ
ฮะ อืม เออ
ใช่ไหมครบไหม
น่าจะขาดโอริง
1,200
เรียบร้อยครับหลายรายการอยู่แต่ว่าของมันก็ยังขาดอยู่เนาะ เดี๋ยวค่อยไปเช็คดูแล้วอะไรขาดก็ค่อยมาเทียบเนาะ บอกยากต้องเอามาเทียบพวกซีนพวกอะไรต้องเอามาเทียบอยู่แล้ว
ก็เอาชุดสองสี่เนาะ
เออ
ใช่ไหม
สี่ตัวสองคู่
แล้วก็สปริงอีกเหรอ
ถุงละตัวใช่ไหม
เออ
สปริงวาล์ว สปริงวาล์วใช่ไหม
ใช่
สปริงของอันฟีโน่ข้างนอกเอาแต่ข้างนอกแท้
จ้ะ
แล้วก็ข้างในโซนิกแท้
รอ ชั่วคราว
ครับ
เดี๋ยวจดไว้ก่อนเลยนะจดปฏิทินจดใส่ปฏิทินก็ได้
ของพวกนี้ต้องสั่งเนาะ
มีลูกสูบ CPR แท้ไซส์50สปริงวาล์วตัวนอก ไม่มีที่ไม่มีแท้ นะ 50ค่ะ
สกินไม่ต้องแท้ก็ได้ครับเอาแค่ทองแดง
จ้ะ มันไม่มีไงที่ศูนย์อ่ะ แล้วก็สปริงวาล์ว
เสร็จเรียบร้อยครับตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเดินทางไปบ้านครับเอาของไปไว้นะ เออ จดได้นะ เออ ฮะ
นี่เราเขียนภาษาอังกฤษ
ร้อนมากเลยข้างนอกรอมันโอนตังก่อนไว้ด้วยเงินโอน
เขียนไม่เป็น
ฮะ
เขียนภาษาอังกฤษไม่เป็น
ความ
จริง เขียนยาก
ที่เขียนส่งให้ใครอ่ะ
จดไว้ เพื่อ เราจำไม่ได้
ทวีศักดิ์ 1403@gmail.com เอ๊ะตรังคนตรัง โอ้นานหน่อย แล้วของไปบ้านผมก็จบเลยแค่นั้นไปไหน
แล้วไอ้นี่มันต้องใช้ไหม
คืออะไรอ่ะนี่ครับ มันมะมะโรย นี่ครับเสร็จเรียบร้อยมาถึงเรียบร้อยครับเดี๋ยวมาดูว่าอะไรขาดเหลือบ้าง รถแรง
โอ้จะถ่ายนะจะ
คลิปไม่มีกระบันจับห้อง ตันชู
มัน
หัว
โอ้ อะไรอะไรเยอะแยะเดี๋ยวโยนทิ้งหมดเลยนี่
ลืม เนี่ยโปรแกรมชุดนี้มันได้ซีลกระเดื่องเอ้ยซีลก้านวาล์วมาแล้วแต่ว่า ต้องไปซื้อโอริงอันนี้ใหม่
โอลิง โอริง
โอริง
ปลิงติ้ง
โน่นเอาอันนั้นมาดิ ฝา นั่นน่ะอยู่ใต้รางเปิดรางขึ้น เออนั่นแหละ นี่แหละ โอริงนี้แล้วก็ซีล อันนี้ซีลนี่เขาเรียกซีลปั๊มน้ำมันเครื่องมั้งเนาะ ใช่ไหมแต่ว่ามันโผล่มาเนี่ยข้อมันโผล่มา
ไม่รู้เหมือนกัน
เออเดี๋ยวค่อยเอาไปซื้อเนี่ยเอานี่ไปซื้อเพราะมันไม่ได้มาเนี่ย ได้
รู้แล้วครับ
ประเก็น
ชามนี้มันไม่มีฝา
นี่ประเก็นท่อ ไหน
ฝาชามนี้
บอก
เออ เห็นไหม
ซื้อเหรอ
ไปหาช่างเก่งค่อยถามแกดูไหม เช็คดูสิพี่
เช็คเอาออกมา ที่ปืน เออ เพราะไม่มีตอนนี้ยังไม่มีเครื่องมืออะไรสักอย่างเลยครับเพราะไม่ได้เอามาลืมเอามา ตัวตั้งวาล์ว ตั้งวาล์ว ฝา อันนี้ มาสี่ตัว อ้าว คุณใส่สปริงวาล์วโซนิกมาให้ยัง
ยัง
ไม่ใช่คิดเงินระบอก
ว่ารอตอนบ่าย
ดูบินดิ ไม่อื่นสั่ง
ได้ไหมได้ไหม ชนไหม
ไม่ชนหรอก
ห่าง
ไม่ชนหรอกนี่ดูแค่นี้พออย่าให้แต่ละ
นี่
เออไม่ชนหรอก
ไม่ชน
ถ้าชนจะเป็นไรชนก็รองแหวน
ถามดูบินใช่ไหม แล้วบินอยู่ไหนวะ
อ้าว ในถุงหรือเปล่า ดูบินนี้ว่าคือได้จดสปริงโซนิกไปไหมเพราะอื่นบอกว่ามีแต่สปริงโซนิกแท้แต่ว่าของมีโอต้องสั่งมาพร้อมลูกสูบ โอ้โหเดจุเปิเป็นราชาเลยนะ นี่ครับ
ไอ้จีปองจีเป้จีเป้นี่จุ
ก็ตอนนี้ก็เอาแข้งเอาอะไรไปปาดอยู่ครับ เดี๋ยวก็เสร็จบ่ายๆเฮ้ยเย็นๆก็เสร็จก็ได้ประกอบ
เล่นเล่นเราไป
นี่เดี๋ยวประกอบฝาไว้ก่อนครับ ประกอบฝาประกอบวาล์วพวก กระดิ่งวาล์วพวกประกอบชุดฝาวาล์วไว้ก่อนครับแล้วก็รอลูกสูบรออะไรมาก็ ไม่ยากครับพี่น้อง เก็บไว้
เน้นแพ้เน้นเพีย
ลูกเดี๋ยวลูกพี่เอาพวกลูกปืนพวกอะไรเนี่ยไปหย่อนท่อหมดอะ
บินก่อน
จุดเลย เสร็จแล้ว นี่ครับพี่น้องเสร็จเรียบร้อย ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ได้จบไปนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ